มาแล้วครับผม นี่
นี่ก็ยังเหลือไปข้าง
ปาด แห่นตีนหัวมึง
ว่างบ่เนี่ย
ปาดของแท้ สวัสดีครับผมวันนี้เราก็ จะมาทำอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับเป็นคอนเทนต์อาหารป่าบ้านๆนะครับผม เป็นเมนู ปลาไหลครับ เรามาดูครับว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับผม
น้อยเหลหามือย่าง
เจอกัน
อย่าถ่ายวะ
เรามาดูครับผมเมนูแรกครับ หนูพุกครับหนูพุก เชฟมานะครับผม หนวดสไลด์
เอ๊ะทันดิมื้อนั้นไปอันกินเหล้าก็พวกไม่โคนพวกไม่โคนจน
อีกหนึ่งเมนูของเราครับผม
งง
นี่ครับผม เชฟประจิต อู้เสียง
อันนี้อัน
เกาจิ้งกันนี้วะ
อันนี้ก็จิ้งกบยานี่
<laughs> นี่ครับผม เมนูต้มเปรตปลาไหลครับ รอดูรอชมกันเลยนะครับผม นี่ นายพาน
มันถ่ายออก
พานปั้นเข่านี่ครับผม ถึงกันขั้นตอนทีเด็ดแล้วครับผม
เขาใส่หลายปานใด
นี่ใส่ พอให้มันดูดได้
อยู่บดที่เรือขึ้นบ่ เอาอย่างฟีดเธอ
เมนูเด็ดครับเมนูเด็ด ปลาดูดแล้วปะ นี่ครับดูดแล้วครับผม ปลาไหลครับดูดไปแล้วครับตัวเล็กไอตัวเล็กดูดแล้วครับ
กล้องมันสั่น
นี่คือวิถีของคนอีสานนะครับผม เป็นวิถีของการทำอาหารของคนอีสานนะครับนี่ครับผม จัดลงไป ปิดแม่ ปิดแม่ปิดแม่
บ่ขึ้นน้ำเดือดปานนี้
ของแท้หรือวะ ว้าว เจอกันตอนสุกครับผม นี่ครับผมเราจะไปเสิร์ฟกาแฟให้พี่นะครับ เสิร์ฟกาแฟให้พี่ชายครับผม อ่ะไอ้กาแฟ
กาแฟเขา
เฮ้ย เขาช่อง เฮ็ดอะไรนี่
โอ้ยตัดไม้ ไว้มืออื่น บาง
นี่ครับผมวิธีคนอีสานครับ บ้านๆนี่จวด เรามาดูนะครับผม โอ้น่าจะได้การแล้วครับ
อายควันขึ้นใส่
เรียบร้อยครับผมน่าจะ จำจำครับผม จัดไป ต้มเปรตครับผม เมนูเด็ดครับ มาแล้วครับผม นี่ ครับผมครับอัน มาครับผม มามาดูกันครับ
ย่อยๆอยู่เนาะ
เฮ้ยมันคือยังแข็งอยู่วะ
จานใส่บ่ มันแข็งก็ต้มอีก เอาไปข้างเหรอวะตัวนี้ก็ไปข้างไว้เลย ตัวนี้ก็เหลือไปข้างไว้บ่เออไปข้างสุดน้ำมันฮ้อน
บ่อตัวใหญ่มัน มันเป็นแบบนี้แต่ว่าตัวน้อยมันอาจจะเปื่อยแล้ว เด็ด ครับผมแล้วก็เนี่ยครับ กินแบบบ้านๆครับผม
สไตล์บ้านๆครับผม ระบบเป็นได้
นั่งพื้นดินครับผม เออสู้เอาออกระบบเบ็ดนะ
ยังยังยัง สไตล์บ้าน
สุดยอดครับคลิปนี้สุดยอดแน่นอน
ๆมือออกมานะเอามือออก
นี่ครับผม
เดี๋ยวอย่า
หนูหน้าครับผมหนูพุกหนูพุก โอ้
เออว่างบ่
ปาด แห่นตีนหัวมึง
ว่างบ่เนี่ย
อ่าของแท้ อีกหนึ่งเมนูครับผม
ไปอัน อยู่เฮือนแม่เพิ่นว่า
หนูพุกครับหนูพุกย่างเกลือ
อุ้ย เราก็บ่ทัน
ไข่ ครัวครัวเนี่ย
มาอีกหนึ่งเมนูครับผมเมนูยัง ปา
ต้
ต้ม
ด
มต้มต้ม
ปลาใส่ซาเฮ้ย
ต้มปลาขอไงวะ
สูตรไอ้ควรสูตรไอ้ควร
ไป
สูตรไอ้ควร